สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแอป Lion Earn นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันคือไม่จ่ายแล้วนะครับ ก็คือมันให้เล่นแบบคลิกไปเรื่อยพวกนี้นะครับ มันจะมีพลังงานข้างบนให้นะ มันจะจำกัด ถ้าคลิกครบ สามสิบ ครั้งก็จะได้เพชรมานะครับ ซึ่ง อ่า หนึ่งพัน เพชรเท่ากับ หนึ่ง เซนนะครับ สองพัน เพชรเท่ากับ สอง เซนนะ แต่ว่าตอนนี้ผมถอนไม่ได้ละ เดี๋ยวผมกดถอนให้ดูนะ ขึ้น อ่า สองเซนเนี่ย โฆษณาขึ้นนะครับ แล้วก็กด Pay นะครับ Request Payout คือมันมันไม่ได้ละ ซึ่งผมแนะนำให้ลบนะครับ แอปนี้ผมเล่นมา สอง เดือนแล้วนะครับ ถ้าใครยังเล่นอยู่ในมือถือก็แนะนำให้ลบนะครับสำหรับแอปนี้ มาดูในส่วนของการจ่ายนะครับ ซึ่งมันเคยจ่ายนะ ผมถอนไป ห้า ครั้งนะครับ ซึ่งวันนี้ว่าจะมาถอนอีกรอบหนึ่งซึ่งไม่ได้ อืม เดี๋ยวเข้า PayPal นิดนึงนะครับ นี่ ก็จะเป็นของ อ่า Lion Earn นะครับ ทั้งหมดเลย ครับถอนไป ห้า ครั้งนะครับ ถอนครั้งแรก นี่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เดือน มีนานะครับ เดือนเมษานะ ก็เพิ่ง ยี่สิบ เมษานะที่ถอนไปนะครับ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด เมษา ยี่สิบสี่ เมษา ยี่สิบเก้า เมษานะครับ เราถอนล่าสุดก็คือ สิบสาม พฤษภาคมนะครับ อืม ก็เล่นมาเดือนกว่านะสำหรับแอปนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่จ่ายละ อ่ะ ถ้าใครยังมีในเครื่องก็ลบนะครับ ซึ่งที่ตามที่ผมรีวิวไปแล้วก็คือมันไม่จ่ายนะ โฆษณาเด้งอีกแล้ว แอปอะไรอีกเนี่ย สองศูนย์สี่แปดแล้วใช่ไหม อืม กดข้ามได้ไหมเนี่ย ชื่อแอป กษัตริย์แห่งเหรียญ โอ้โห สองศูนย์สี่แปดอีกแล้ว อืม แอปแนวนี้ผมเห็นบ่อยนะ ก็คือผมทำคลิปหลายอันแล้ว มันไม่จ่าย ในส่วนของตัวนี้ก็ไม่จ่ายครับ อ่ะ แนะนำให้ลบนะครับ อ่ะ ในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ